โยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สองของเดือนกันยายน ในการแนะนำเจริญพระกรรมฐาน ท่านบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน อันดับแรก ที่ใหม่ก็ดีเก่าก็ดี อย่าลืมลมหายใจเข้าออก กับคำภาวนา เพราะทั้งสองอย่างนี้เป็นการควบคุมสติสัมปชัญญะให้ทรงตัว ถ้าสติสัมปชัญญะทรงตัวดีแล้วสมาธิก็ทรงตัวได้นาน นั่นคำภาวนาก็ดี ลมหายใจก็ออกก็ดีจึงมีจึงจัดว่ามีความสำคัญมาก ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า ให้ใจออกรู้อยู่อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้าภาวนาตามให้ใจออกภาวนาตาม ถ้าญาติโยมที่มาทีหลัง ไม่ทราบว่าเขาใช้คำภาวนาว่ายังไง ให้ใช้คำว่าพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าญาติโยมที่เคยปฏิบัติมาแล้วคล่องแบบไหนทำตามนั้นไม่ต้องเปลี่ยน นี่การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกธรรมดาญาติโยมพุทธบริษัท ถ้ารู้จักทำ คุมไม่เสมอเสมอจิตจะเป็นฌานเร็ว คำว่าฌาน หมายถึงว่าการทรงสมาธินี่ดีมาก ดีเป็นขั้นขั้น ฌานหนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไม่เหมือนกัน วันนี้จะพูดเฉพาะฌานที่หนึ่งก่อน เอาแค่ฌานที่หนึ่งก็พอไม่หนัก คนได้ฌานที่หนึ่งสามารถเป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามีได้ ถ้าจิตของเราเข้าถึงฌานที่หนึ่ง จะมีความรู้สึกตามนี้ คือว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดี พิจารณาก็ตาม รู้ลมหายใจเขาออกก็ตาม หูได้ยินเสียงชัดทุกอย่าง เสียงวิทยุเสียงโทรทัศน์เสียงคนพูดเสียงสุนัขกัดกันหรือเห่ากัด นี่เป็นต้น ได้ยินทุกอย่างตามที่เขาพูด แต่ว่าเราไม่รำคาญในเสียง จิตสามารถคุมลมหายใจเขาออกได้คำภาวนาได้ตามปกติ อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่หนึ่ง ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งได้จิตจะมีอารมณ์เรียบ ต้องพยายามฝึกบ่อยๆให้คล่อง การทรงฌานอย่าใช้เวลานาน ถ้ายังใช้เวลานานกว่าเข้าถึงฌานแสดงว่ายังหยาบอยู่มาก ต้องทำบ่อยๆทำเรื่อยๆจนกระทั่งนึกปั๊บสามารถเข้าฌานได้ทันที ว่า วันนั้นว่าเมื่อสามารถมานึกขึ้นมาถึงลมหายใจเขาออกก็ดีคำภาวนาก็ตาม หูจะไม่รำคาญในเสียงอารมณ์จะมีการเยือกเย็น อย่างนี้ชื่อว่าคล่องในฌาน ในการรู้ลมหายใจเขาออกกับคำภาวนานี่มีความสำคัญมาก เป็นการป้องกันนิวรณ์ห้าประการได้ และประการที่สองก็เป็นการป้องกันอบายภูมิได้ด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรามีฌานสมาบัติและมีสมาธิดี แม้แต่ฌานเบื้องต้น ขณะที่จะตายเราจะไม่หลงตายนั่นหมายความว่าขณะที่จะตาย สติสัมปชัญญะจะดีอยู่ จิตจะนึกถึงพระอยู่เสมอและจิตหรือว่าจิตจะนึกถึงสิ่งที่เป็นบุญกุศลอยู่เสมอ ถ้าขณะก่อนจะตายจะไม่เราจะทำบาปมากสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าถ้าจิตนึกถึงพระก็ดี นึกถึงสิ่งที่เราทำบุญก็ตามเราจะไปสวรรค์ก่อน เอาแค่นี้พอไหม ถ้าอยากไปส้วมแล้ว ฮะ
ครับ
ยังก่อน นี้ต่อไปก็จะมาเล่าเรื่องสู่กันฟัง ความจริงมาเที่ยวนี้นะตามปกติฉันอยู่ที่วัดฉันพูดไม่ชัดหรอก ลิ้นมันแข็ง มาที่นี่ยังแข็งอยู่บ้างแต่แข็งน้อย นี่บางศัพท์อาจจะฟังไม่ชัด ขอเล่าเรื่องสู่กันฟังคือว่า เมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลาตอนเช้าประมาณแปดนาฬิกาเศษ เสร็จจากภารกิจตอนเช้า ก็ตั้งใจจะภาวนา จะเอนตัวลงนอน นี่ก็ฌานยาวใช่ไหม เอนตัวลงนอนพอเริ่มจับลมหายใจเขาออกหายใจพอหายใจเข้า ก็ได้ยินเสียงพูด บอกคุณ อย่าเพิ่งไปเทวสภา ไปสำนักผมก่อน เป็นเสียงพญายมกับนายบัญชี ก็เหลือบไปดูท่านเห็นท่านสององค์ยืนใกล้ๆถามว่าลุง มีธุระสำคัญหรือจะให้ไป ท่านบอกถ้าไม่สำคัญผมก็ไม่มาตาม ต้องสำคัญมาก ก็เลยตามท่านไปท่านก็นำหน้าฉันเดินตามหลัง พอเข้าเขต เห็นเทวดาแต่งตัวเต็มเต็มอัตรา ตามปกติถ้าไปที่นั่นถ้าไปดูการสอบสวนนะ เทวดาให้แต่งตัวปกติ ในฐานะทำงาน แต่ว่าวันนั้นแต่งตัวเต็มยศเต็มอัตราหมด ยืนสองแถว ก็ผ่านแถวเข้าไปเขายกมือยกมือไหว้ แต่ว่าการไปเขานี่ไม่เข้าสถานที่สอบสวน เข้าห้องโถงของพญายม ที่ห้องโถงก็เป็นว่ามีเก้าอี้สวยมีแท่นสวย เป็นสีทองผสมแก้วสวยมาก ก็ไปนั่งเก้าอี้ตัวกลาง พญายมนั่งขวา นายบัญชีนั่งซ้าย เห็นห้องโล่งๆก็ถามว่าลุง ไม่เห็นมีอะไรนี่ไปตามฉันมาทำไม ลุงก็บอกว่าต้องมีครับก็เดี๋ยวก็มี พอพูดจบ ก็ปรากฏว่ามีเทวดาแต่งตัวชุดขาวทั้งหมดเพชรใสหมด ประมาณสองร้อยองค์เศษ เข้าไปในห้องประชุม พอเข้าไปนั่งเรียบร้อยก็มีเทวดาองค์หนึ่ง บอกว่าท่านครับ ผมอยากจะขอความเมตตาจากท่านถามว่าต้องการอะไร อยากให้ถวายสังฆทานให้สักชุดหนึ่ง อีกองค์หนึ่งบอกว่าผมอยากจะได้อานิสงส์บวชพระครับ ขอบวชพระพระสงฆ์องค์เถอะ ก็เป็นว่าไม่รับทั้งสองรายการ ถ้าทำไมเป็นเทวดาแล้ว บอกว่าแกเป็นเทวดาแล้วยังไม่พอใจหรือ เขาบอกอานิสงส์สังฆทานขาด อานิสงส์บวชพระขาด สวยสู้มาวิมานอื่นเขาไม่ได้วิมานอื่นเขาสวยกว่าที่เขามีนะ ก็เลยถามว่าในสมัยเมื่อเป็นมนุษย์ก็รู้อยู่อะไรเป็นบุญเป็นบาป ทำไมจึงไม่ทำให้ครบ ถวายสังฆทานก็เป็นของทำไม่ยากการบวชพระก็เป็นของไม่ยากเขาบวชกันทุกปี ถ้าเราจะเงินไปร่วมเขาสักบาทสองบาทมันก็มีอานิสงส์ในการบวชพระทำไมจึงไม่ทำ แกก็เลยนิ่ง เลยถามพญายมบอกว่าเมื่อวานนี้พระเจ้าเทศ ทำไมเทวดาสององค์นี้จึงไม่เข้าใจ เมื่อวานนี้พระเจ้าเทศสั้นๆท่านบอกว่าท่านเทศตามอัธยาศัยของคน ท่านเคยแนะนำบอกว่าอย่าเทศให้มันยาวนัก อย่าใช้เรื่องให้มันมาก ต้องดูดูคน กลุ่มของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คนบางกลุ่มต้องการฟังเทศยาว คนบางกลุ่มต้องการฟังเทศสั้น สำหรับคณะของคุณต้องการสั้นไม่ต้องการยาว หมายความพูดสั้นๆพอเข้าใจกันได้ก็ใช้ได้ ทีนี้ก็ ถามพญายมพญายมบอกว่าเทวดาสององค์เพิ่งเกิดใหม่ครับ เพิ่งเป็นเทวดาวันนี้
โอ้
โอ้เป็นใหม่เอี่ยมเลย เมื่อวานนี้พระพุทธเจ้าเทศน์จึงไม่ได้ฟัง แต่ว่าทั้งหมดจะเป็นเทวดาชั้นยามานะ ชุดขาวนี่ชั้นยามา แล้วมีเทวดาอีกสัก ยี่สิบองค์กว่ามั้ง เข้ามาใกล้ๆบอกผมเคยเป็นสุนัขที่วัดท่านครับ
โอ้โห
หมาที่เลี้ยงไว้นะ
โอ้
ยกทรง
โอ้โห
ชักอายหมาไหม
ครับครับอายครับ
เคยเป็นหมาที่เลี้ยงไว้มีตัวหนึ่งตายหลังที่สุดบอกว่าผมเพิ่งตายวันซืนนี้ครับ เมื่อวานนี้ได้ฟังเทศน์จากพระเจ้า เดิมทีเดียวผมอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอฟังเทศน์จากพระเจ้าจบ จิตสะอาดขึ้นเขาให้เลื่อนมาชั้นยามา เห็นไหม
โอ้
เก่งไอ้ขวัญ
ครับ
ไอ้ขวัญมัวขายเทพอยู่นะ <laughs> ก็เป็นว่าบอกเอางี้ก็แล้วกันนะ การถวายสังฆทานก็ดี บวชพระก็ดีอานิสงส์มาก แต่อานิสงส์ก็แค่กามาวจรสวรรค์ ฟังเทศดีกว่า ถ้าฟังเทศแต่เธอสามารถปฏิบัติได้ เธอก็จะมีโอกาสเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างน้อย หรือไม่ฉะนั้นก็เป็นพระอรหันต์ พอบอกว่าจะเทศเห็นเทวดากราบทั้งหมด กราบแล้วแหงนหน้าเลยหัวไป ฉันก็สงสัยเทวดาจะไหว้อะไร หันไปดูข้างหลัง พุทธเจ้าอุปถมมานั่งที่แท่นพระเทศ ไอ้แท่นนั้นเขามีไว้สำหรับพระเทศ วิทยาและวิทยาโยมอบรมคนอบรมเทวดา ท่านก็บอกว่าเธออย่าเทศเลยฉันเทศเองดีกว่า ถามทำไมครับ เธอเทศประเดี๋ยวก็พาเข้ารกเข้าป่าไปหรอกไม่ไม่ตรงทาง ก็เลยดี เลยหันไปพนมมือตั้งใจฟังเทศ ท่านก็เทศกันเดียว กับบอกที่พูดเมื่อวานนี้นะ เทศเหมือนกันนะบอกเทศเท่านี้ก็พอกันเมื่อวานนี้จำได้ไหม ได้เลย ได้ก็ไม่ต้องไม่ต้องบอก ขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่า หนึ่งท่านบอกว่าจงนึกถึงความตายไว้เป็นอารมณ์ ให้ถือว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ญาติโยมฟังแล้วก็จำไปด้วยนะ จำแล้วก็ปฏิบัติด้วย ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ก่อนที่เราจะตายพยายามสร้างความดีเข้าไว้ จงอย่าตามนึกถึงความชั่วที่ทำแล้วคือบาปทั้งหมด บาปทั้งหมดที่ทำอย่านึกถึงมัน ลืมมันเสียเลย นึกถึงอย่างเดียวความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้า ก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ตาม เรื่องการทำบุญกุศลใดๆก็ตามเป็นความดีที่พาเราอย่างน้อยพาไปสวรรค์ ให้นึกถึงแต่ความดี เหตุการณ์ที่สองให้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ ประการที่สามจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เพียงเท่านี้ ท่านบอกว่าถ้าปฏิบัติได้ตามนี้ ทุกท่านจะเป็นพระโสดาบัน และท่านก็ชี้ให้ดูนรก ว่านรกท่านไฟโชติอยู่ข้างหน้าโน้นไกลมาก ไฟแดงเห็นจะไปเห็นใกล้ ท่านบอกว่าเทวดาทั้งหมดที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมด มีบาปติดตัวทั้งหมด ทุกองค์ยังมีบาปมากกว่าบุญ นี่อาศัยบุญเล็กน้อยจึงมาเกิดเป็นเทวดา แต่บาปที่มีกำลังมากกว่า พอท่านพูดถึงบาปไอ้เงาดำมันเกิดขึ้นในในกายของเทวดาเห็นชัด เห็นชัดเทวดาท่านเลยบอกว่าจงอย่าไปนรก ตั้งใจไปนิพพานโดยตรง และท่านก็ชี้ไปข้างบน ทุกคนเห็นนิพพานทั้งหมด นิพพานมีสีขาวล้วนสีแก้วนะไม่ใช่ขาวธรรมดา ไม่มีสีอื่นใสมาก นี่เป็นได้เป็นแดนสงบ หลังจากนั้นท่านก็แนะนำว่าถ้าต้องการไปนิพพาน ให้ทุกองค์คิดอย่างนี้ คิดตามด้วยตัดสินใจด้วยให้เสร็จไป คือให้คิดว่ามนุษย์โลกเป็นแดนแห่งความทุกข์ เราไม่ต้องการมาเป็นมนุษย์ใหม่ต่อไป เทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริงแต่แต่ว่า มีความสุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ ถ้าเราไปนิพพาน คำว่าจุติหรือตายไม่มีจะอยู่ที่นั่น งานทุกอย่างจะไม่มีในนิพพาน ถ้าต้องการอะไรทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นเอง สมมติว่าเราเดินไประหว่างทางในบริเวณบ้าน ถ้าคิดอยากจะนั่งตรงนี้ความจริงมันไม่มีแต่ไม่มีเตียงมีตัง พอนั่งลงไปจะมีเตียงมาตังมารับทันทีโดยไม่ต้องคิด คือว่าไม่ต้องไปนั่งขายเทป เมื่อยปาก นะ มันมีทุกอย่างไม่ต้องใช้คน ก็รวมความว่าท่านเทศเพียงเท่านี้ จะบอกเท่านี้นะทุกคนนะจำไม่ดีนะ ถ้าความจริงความหมายที่มีมากท่านเทศสั้นๆ จะบอกการเทศกับเทวดาก็ดีกับคนกลุ่มของคนก็ดี อย่าเทศยาว เทศยาวเสียผลทั้งสองฝ่าย ฝ่ายฟังกับฝ่ายเทศ ฝ่ายเทศก็เหนื่อย และไม่มีผล ไอ้ฝ่ายฟังก็รำคาญเมื่อไรจะจบสักที ใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นว่าวันนั้นจบ วันที่สิบสามนะ
ครับ
เป็นการจบไอ้นี่มันอยากจะเข้าส้วมนะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ทนหน่อยๆนะ แล้วนั้นมาวันที่สิบสี่ วันนี้ขอเล่าเรื่องสองวันควบกันนะ วันที่สิบสี่ก็เหมือนกันพอเริ่มออกจากตัว เรียกว่ามีกายซ้อนกาย จะไปเทวสภาวันนั้นก็ไม่ได้ไปเทวสภา ก็ได้ยินเสียงพญายมเรียกบอกคุณอย่าเพิ่งไป มาเดี๋ยวไปสำนักผมก่อน ถามว่าลุง ทำไมมีธุระมากต้องเล่าก็บอกมีความจำเป็น ท่านก็พาไปสำนักของท่าน แต่วันนี้ก็เห็นเทวดาแต่งตัวเต็มยศอีกเหมือนกัน เทวดาตั้งแถวเหมือนกันตามที่กล่าวมาแล้วนะ
ครับ
ในเมื่อเห็นตามธรรมดาที่ไปเนี่ยเคยไปเรื่อยๆทุกวัน แต่เทวดาไม่เคยแต่งตัวเต็มยศ ถ้าเทวดาแต่งตัวเต็มยศก็หมายความต้องมีอะไรพิเศษต้องมีพระเจ้าเสด็จเป็นต้น เมื่อไปถึงไปนั่งอยู่สักครู่หนึ่ง <coughs> ก็มีคนประมาณสามสิบคน ยืนอยู่ข้างนอกมีเทวดาคุมอยู่ แล้วก็มีคนอีกประมาณสองหมื่นคนเศษ ถูกคุมอยู่ข้างนอกยืนก้มหน้า พญายมท่านก็บอกเทวดาบอกว่า ไปประกาศเขานะ เวลานี้พระมาอยู่ที่นี่แล้ว ใครต้องการพบพระบ้างให้เขาให้เข้ามาได้ในห้องโถง เป็นว่าคนสามสิบคนที่เทวดาคุมอยู่วิ่งทันทีเลย วิ่งมาในห้องโถงมาถึงก็กราบ แต่อีกสองหมื่นคนเสร็จยืนเป็นตุ๊กตา ก้มหน้าเฉย เทวดาเขาประกาศถึงสามครั้ง แต่ทั้งสองหมื่นคนเสร็จไม่มีใครสนใจ ตอนนี้ญาติโยมพุทธบริษัท ทุกคนฟังแล้วก็จงอย่าหวังคิดว่าถ้าเราตายญาติจะทำบุญให้นะ อย่างนี้ญาติทำบุญให้ก็ไม่มีผล <coughs> ไม่มีโอกาสโมทนา ยังไงไงก็ต้องไปนรก เราทำเราเองดีกว่า มันแน่นอน หลังจากนั้นแล้วก็ ในเมื่อมีมาประมาณสามสิบคนมานั่งอยู่แล้ว ก็ถามว่าต้องการพบฉันเรื่องอะไร แกก็เล่าความหลังให้ฟัง ว่าสมัยก่อน ก่อนที่ผมจะตาย ผมเคยฟังเทศน์พระท่านก็เทศเฉพาะ ว่าตายแล้วศูนย์ ไม่เกิดใหม่ต่อไป ผมก็ทำความชั่วทุกอย่าง ที่มันมันสามารถจะทำได้จากปาณาติบาตเป็นต้นฆ่าสัตว์ก็ฆ่า ขโมยก็ขโมย ตามความจำเป็น คนเราไม่จำไม่จำเป็นนี่ไม่ขโมยนะ
ครับ
เออใช่ไหมล่ะ จำเป็นจะต้องเอา ขโมยก็ขโมยเป็นต้น แต่ว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมา บุตรกับภรรยาภรรยาของผมก็บุตรเขาไปที่วัดท่าซุง เขาไปได้หนังสือประวัติพ่อปานมาเล่มหนึ่ง ผมก็อ่าน อ่านเที่ยวที่หนึ่งก็ยังไม่แน่ใจ อ่านจบที่สองชักดีใจขึ้นอ่านจบที่สามมั่นใจ ว่าพระองค์นี้เคยตาย แล้วก็เอาเรื่องความตายมาไล่ฟังตายแล้วต้องไม่สูญจริง ก็เริ่มทำบุญ เริ่มตั้งใจทำบุญถ้าทำบุญไม่หนักนัก แล้วต่อมาขั้นสุดท้ายแต่ว่าในระยะนั้นก็ตั้งใจว่าที่เขาเขียนไว้ที่หนังสือว่าฤาษีลิงดำเป็นคนเขียน ก็อยากจะพบฤาษีลิงดำ ไม่รู้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ก็แต่ว่าโอกาสจะมาไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า เวลาที่มีวันสำคัญอย่างเป่าอย่างกรอบเพชรเป็นต้น จะมาบ้างลูกกับเมียเข้ามาซะเอง แกก็ต้องอยู่บ้าน เฝ้าบ้านรักษา อย่างนี้ทุกเที่ยวจะมาทีไรก็ไม่มีโอกาสลูกกับเมียเข้ามาเอง ไอ้จิตที่คิดถึงฤาษีลิงดำเนี่ยมันคล้องอยู่ในใจ ต้องการอยากจะพบ ตอนที่เวลาตายจริงๆ ก่อนจะตายจิตมันมัวมืด ไม่นึกถึงบุญกุศล เมื่อจิตออกจากร่างไปแล้วเป็นตัวขึ้นมาเราก็เห็นเทวดาสี่องค์ยืนอยู่ ก็ถามว่ามาทำไม เทวดาก็บอกว่าจะมารับคุณ ไปสำนักพญายม แกก็เลยบอกว่าผมไม่อยากไปครับอยากไปหาฤาษีลิงดำเทวดาบอกว่าไม่เป็นไร เวลานี้พญายมนิมนต์ฤาษีลิงดำไปที่สำนักแล้วไปคอยอยู่ที่โน่น
อ๋อ
เอ๊ เห็นไหม แกก็เดินไปไปคุยกับเทวดาอย่างกันเองทั้งหมด เป็นคนนึกถึงบุญได้นี่นะพอนึกถึงพระแล้วเขาไม่เอานรกเขาไม่เอาหรอก พอถึงกับเมื่อก็เล่าให้ฟังเสร็จ ก็เลยบอกว่า ในเมื่อพบแล้วต้องการอะไรบ้าง แกก็เลยบอกว่าผมไม่รู้จะต้องการอะไรครับ ก็บอกว่าความจริงคุณนึกถึงพระได้นะคุณก็เป็นเทวดาได้แล้วทำไมจึงไม่เป็นเทวดา แกบอกว่าจิตมันคล่องต้องการจะพบ ต้องการจะพบก่อนแล้วไปไหนก็ไปเถอะไปได้ ก็เป็นว่าถ้าแกบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปสวรรค์นะสิ แกบอกว่ายังไม่ไป อยากจะฟังเทศก่อน ตอนนี้สมเด็จองค์ปฐมก็มาอีกใช่ไหม
ครับ
ท่านมาท่านก็เทศตันที่แล้วมาประเทศจบ ปรากฏว่าเทวเทวดาทั้งสามสิบองค์เป็นพระโสดาบันหมด เมื่อหมดเวลาแล้วฉันก็เลยไปที่ดาวดึงส์ ไปที่เทวสภา ไปขอบใจเทวดานางฟ้าทั้งหมด สมเด็จองค์ปฐมท่านก็ตามไปด้วย พอขอบคุณเขาแล้วพระองค์ปฐมท่านก็เทศเทศกันเดียวกันพอเทศจบ ก็จะไปนิพพาน สมเด็จองค์ปฐมท่านบอกว่าเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีทั้งหมด เขาช่วยคุณทุกอย่าง เวลาคุณไปนิพพานทำไมไม่ชวนเขาไป ควรจะชวนเขาไปด้วยก็เลยชวนท่าน เมื่อชวนไปถึงนิพพานนั้นทุกองค์ก็นั่งอยู่ที่วิมานหลังใหญ่ วิมานจริงๆมันมีสามหลัง
ครับ
ตามปกติหลังเดียวก็พอ ฉันก็สงสัยว่าทำไมต้องมีสามหลัง แต่ไปทีไรก็ไปนั่งไอ้หลังที่เคยนั่งอีกสองหลังไม่เคยเข้าไป ก็บอกว่าหลังนี้เป็นที่นั่งของคุณ อีกหลังหนึ่งข้างหน้าเป็นที่นั่งของพระพุทธเจ้าท่าน อีกหลังหนึ่งเป็นที่นั่งของเทวดาและพรหมนางฟ้า พอไปถึงที่นั่นแล้วก็ ปรากฏว่าเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดี มีรัศมีกายสว่างไสวกว่าเดิมมาก และพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเทศ สงเคราะห์ชี้ให้ดูนิพพาน ว่าเทวดานางฟ้าและพรหมหลายท่านด้วยกันจำนวนมาก มีวิมานอยู่ในบนนิพพานแล้ว ทุกคนถ้าอยากจะต้องการจะมานิพพานจะไปที่ของตัวก็ไปได้ แต่ว่าถ้าถ้าจะมาที่ตรงนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของเขาก่อน ท่านก็เลยหันมาหาฉันว่าอนุญาตเขาสักที ว่าวิมานหลังใหญ่หลังนั้นใครจะมาพักมาเที่ยวมาอะไรก็ได้แต่สองหลังนี่ห้าม สงวนสิทธิ์ใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นว่าเทวดากับผมก็ดีใจ เมื่อท่านจบ ท่านเทศจบแล้วก็ อนุญาตเทวดากับผมแล้วก็กลับอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทยังไม่เลิก ปวดต้องขี้เยอะเดี๋ยวต้องเข้าส้วม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก็เป็นว่า ญาติโยมทั้งหลายฟังแล้วนะ จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเทศสั้นๆเทศโดยเฉพาะ ความจริงพระพุทธเจ้าท่านเทศยาวก็ได้สั้นก็ได้น้อยก็ได้มากก็ได้ ท่านเทศเฉพาะ ตามกำลังใจของคน คนกลุ่มนี้ควรเทศสั้นก็เทศสั้น คนกลุ่มนี้ควรเทศยาวก็เทศยาว อย่างท่านเทศกับพายะก็สั้นมากว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูปเพียงแค่เท่านี้ ท่านพายะก็เป็นพระเป็นพระอรหันต์พร้อมเป็นสัมภิทายาน ท่านเลยบอกคณะของคุณก็เช่นเดียวกัน อย่าเทศให้ยาวเขาจะจำไม่ได้ พอขึ้นต้นก็จำต้นถึงปลายก็จำปลายต้นหายไปอีกใช่ไหม ตกเป็นนั้นไปเปล่า ถ้าบอกเอาแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็ไปนิพพานได้อรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ก็หมดเวลาพูดความจริงเวลาเหลือสามนาที นะ ทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน